ครับผม สองดอก ครับผม สามดอกเรียงกันเลย หนองดำ แพ็คคู่ เอ้ย พี่น้อง บ่าวครเปิดใบตองออกงามแฮงขนาด สี่ดอกงามๆ ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสู่ทุกคนครับ สวัสดีครับ FC ในประเทศและต่างประเทศครับผม ก็พบกันกับบ่าวคร ลูกอีสานครับผม ในเสาร์วันที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ครับ มื้อนี้บ่าวครกับพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม หมายบ่าวครมามื้อนี้ก็บ้านหนองจองฮ่องไฮนะครับเนาะ ในเขตตำบลไฮคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเนาะครับ ไปลุ้นกันมาครับ มื้อนี้ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานปานใดครับผม สิจบที่หมายเดียวบ่ครับผม ไปครับผม
ครับผม สองดอก อีกดอกหนึ่งทางนี้ครับผม สามดอกแรกแหกหมานครับผม งามๆ ครับ ลุ้นนำกันครับผม ดอกหนึ่งบ่าวครเก็บได้นี่ พี่น้องเพิ่นเตะล้ม ครับผม สามดอกเรียงกันเลย กำลังตุปุงามๆ ครับ ใส่แกงแซ่บๆ ครับ ดอกกำลังแดงๆ อู้ ทางบนสองดอก
พี่ครับผม สองดอกทั้งพี่ ข้างกัน เก่าแล้วครับพี่น้อง มาฮอดหมายกะแจ้งคือเก่าแล้วครับผม
เสียงนกกำลังฮ้อง ออกแอกออกแอกแล้ว นี่ พูน ดอกกำลังงามเลยครับผม ดอกใหญ่ๆ ครับ นี่ครับผม เห็ดก่อแดงอีกครับผม เห็ดผึ้งไข่ แดงๆ งามๆ ครับผม จุ่มเห็ดตุปุ ทางพี้อีกดอกหนึ่งครับ ดอกกำลังสวยๆ เลยเนาะ โอ้ย เสียงแมงฮ้อง ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งสวยๆ ครับ
ใส่ตะกร้าลงไปอีกครับผม ได้แกงแล้วครับ ลุ้นนำกันไปอีกครับผม
ดอกหนึ่งอยู่ใต้ขอนไม้ ดอกกำลังตุ๊ปุ กอแดงครับผม แดงบานใหญ่ๆ ครับ หนองดำ แพ็คคู่ดอกใหญ่ๆ ป๊าด งามขนาดเลยครับผม เห็ดกอแดงครับผม ดอกนี้เท่านี้ครับ อีกครับผม ห้าดอกครับผมนี่ โอ้ย ขามัน ตาสะออนแฮง ดอกหนึ่งข้างกะต่าบ่าวคอนครับพี่ ดอกหนึ่ง ดอกที่หก เอาดอกนี้ก่อน ดอกหนึ่งครับผม ครับผม ดอกบาน เอาดอกบานนำบ่าวคอน ครับผม บ่าวคอนเปลี่ยนหมายมาจากบ้านหนองเม็กครับ บาดมาเบิ่งหนองถ่านครับผม ดอกยังงามอยู่ครับผม เห็ดถ่าน จิ้มแจ่วครับผม นี่ แกงกะแซ่บครับ นึ่งแจ่วแฮงแซ่บครับพี่น้อง เห็ดถ่าน ไม้บ้านหนองจอง บ่าวคอนก็ได้เห็ดกอ ใส่ตาหนึ่งอยู่พู้น เป็นบ่เต็มตาครับ ทันทีครับผม เป็นคนเอาถ่าน ครับพี่ครับ ขาเพิ่นเป็นตาสะออน เสียงนกร้องจิบจิบ จุ่มๆ ครับดอก ป๊าด ที่โตขาเพิ่น
เดี๋ยวสอนคักแท้ ครับผม ทางนี้อีก เป็นตาสะออนมากๆ เลย ดอกเพิ่นงามแฮง ขายาวขนาดครับ
ครับผม สามดอกครับ มีอีกอยู่ ดอกที่สี่ ครับผม
มีอีก
ยังน้อยๆ อยู่ รุ่นนี้แกงครับพี่น้อง พี่ครับผม โอ้ย ขาเพิ่น นึ่งแจ่วนี่ โอ้ย แซ่บสุดๆ ครับ เอ้ย พี่น้อง บ่าวครเปิดใบตองออกงามแฮงขนาดพุ้น หนึ่งครับผม ครับผม พู้นขาเพิ่น โอ้ย งามคัก งามคัก มีแต่ดอกงามๆ หนองถ่านบ้านป่า หนองถ่าน ดอกหนึ่งครับ นี่ครับผม ดอกหนึ่ง เสียงแมงก็ฮ้องแฮงๆ ป๊าด ติโถ ขาเพิ่น คือใหญ่ยาวแท้ นี่ครับผม ดอกบานแล้ว ท้องยังขาวครับ สี่ดอกงามๆ ครับผม ป๊าด ครับ หักดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย ผม นี่ครับ ไม้บ้านหนองจองครับผม เห็ดกอนะครับเนาะ บ้านหนองเม็กเห็ดถ่านครับผม เดี๋ยวบ่าวคอนสิรวมกะต่าใส่กันครับผม สิได้เต็มตาบ่ครับผม เดี๋ยวค่อยเบิ่งผลงานนำกันครับ ครับผม บัดนี้บ่าวคอนก็สิพาพี่พาน้องอวยกลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ บัดนี้ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใดครับผม เข้าสองไม้นะครับเนาะ ไม้แรกบ้านหนองจองครับผม บ่าวคอนไปตามหาเห็ดกอ แล้วมาไม้ที่สองมาเบิ่งเห็ดถ่านครับผม บ้านหนองเม็ก เบิ่งผลงานนำกันเลยครับบาดนี้ ผลงานสองไม้มื้อนี้พี่น้อง เต็มตะกร้าครับผม ที่เห็ดกอแดงกับเห็ดถ่านครับผม เห็ดถ่านน้อย ออกจุ่มๆ งามๆ ครับพี่น้อง โอ้ย งามคัก แต่ว่าเห็ดกอบานทั้งลุ่มอีกครับ บ่าวคอนไปทั้งลุ่ม โอ้ย สุดยอดเลยครับผม ความหมานความงามมื้อนี้ เห็ดถ่านเฮาก็พ้อเป็นหมู่อยู่ครับผม เห็ดกอเฮาก็พ้อ โฮมละสามสี่ดอกครับผม ช่วงนี้ก็ช่วงเห็ดงดเห็ดไวเนาะครับเนาะ ก็ถือว่ายังหมานครับผม เต็มตะกร้าคือเก่าครับผม บ่าวคอนเอามาสองตะกร้าครับพี่น้อง แต่ว่าเอามารวมกันได้ตะกร้าหนึ่งแล้วครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานเด้อครับ ผมบ่าวคอนลูกอีสานเป็นแรงใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับว่าบ่าวคอนไปไสครับ คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าเด้อครับผม